สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร แฟนคลับน้องอ๊ะอายสกุณาพร เพื่อนๆช่องเจ๊เกียวสตอรี่ที่น่ารักทุกท่านค่ะ มาทักทายกันกับการเว้าถึงวงหมอลำเสียงวิหค กับพี่กับน้องคือเก่าค่ะ แอดก็อยากมาเว้าอีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง หลายๆคนได้เว้าถึงคู่จิ้น พ่อจ๋านกพงศกร บางคนก็อยากให้จิ้นกันกับน้องแพรวธิดา ซึ่งอันนี้มันก็เป็นไปบ่ได้ เพิ่นฮักกันแบบพี่แบบน้อง จ๋าเพิ่นก็เป็นน้องที่น่ารัก เป็นเพื่อนกับทุกคน คันสิว่าจั่งซั้นก็จิ้นกันได้เบิดทุกคนเลย เพิ่นถ่ายรูปคู่บ่แม่นแต่กับพ่อจ๋านกพงศกร รูปคู่ของเพิ่นมีหลายกับพระเอกหลายๆคน ตามที่เฮาได้เห็นกันนะคะ ที่เพิ่นลงเนาะ แล้วก็เป็นไปบ่ได้ที่สิจับมาเป็นคู่จิ้นกัน แอดเองก็เคยเว้าแล้วว่าถ้ามีมนต์คาถาอยากเสก อันนี้คือความเป็นไปได้มันยาก ก็เลยอยากเสกแม่นบ่พี่น้อง แต่มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดี เพราะเราเสกไม่ได้ เราไม่มีมนต์คาถา <laughs> เว้ากันม่วนๆไปซื่อๆนะคะ อันนั้นก็จบไป แต่มามีกระแสแฮงอีกอันหนึ่ง แฟนคลับเว้าถึงนางเอกเก่าที่เฮาก็ฮู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ แฟนคลับตัวจริงทุกคนก็ฮู้กันดีว่าเป็นไผ ทุกคนก็อยากให้กลับมาหากัน กลับมาเป็นคู่จิ้นเหมือนเดิม ก็แม่นอยู่ค่ะ สำหรับคนฮักทั้งสองคน เพิ่นก็อยากเห็นภาพบรรยากาศเดิมๆ อยากเห็นมาเป็นคู่จิ้น มาขึ้นบนเวทีทำการแสดงร่วมกัน เป็นอิหยังที่แฟนคลับยังอยากชมอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้เด้พี่น้อง อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งที่แอดก็สิบอกว่า ฉันอยากมีมนต์คาถา ฉันจะเสกให้เธอมาคู่กัน คือกัน เพราะว่าถ้าไม่มีมนต์คาถามันก็เป็นไปไม่ได้ แม่นบ่ค่ะ เพราะฉะนั้นมันมนต์คาถาเท่านั้น ปาฏิหาริย์เท่านั้นที่สิเป็นไปได้ แฟนคลับหลายๆท่านก็คงสิได้เห็นแล้วนะคะ เพิ่นไปไกลแล้วค่ะ ก็ต่างคนต่างเดิน พ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นก็มีหน้าที่ตั้งหน้าตั้งตาในวงของเพิ่น ดูแลวงของเพิ่น ที่มีอยู่แล้วก็ดีแล้ว ณ ตอนนี้ แม่นบ่ค่ะ บ่ว่าสิเป็นพระเอกนางเอกหลายๆคน น้องแพรวธิดา น้องอาอายก็ก้าวเดินต่อไปได้อยู่ ถ้านางเอกเก่ามันเป็นไปบ่ได้แน่นอนค่ะ 100% หรือล้านเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับก็ได้แต่คิดนั่นล่ะค่ะ บางอย่างหลายนะคะ อันนั้นเฮาก็ฮู้อยู่แล้ว ตอนน้องไปน้องไปยังไง พ่อจ๋านกพงศกรเป็นจั่งใดในตอนนั้น เอาใจพี่น้องมาใส่ใจพ่อจ๋าเบิ่งนะคะ ว่าเหตุการณ์แบบนั้นถ้าเกิดกับเฮา เฮาสิมีความรู้สึกจั่งใด ณ ตอนนี้ มันเป็นแบบนี้จั่งซี้ แฟนคลับหลายๆท่านก็สิในความฮักในตัวของนางเอก หรือว่าในความฮักของพ่อจ๋านกพงศกร บางสิ่งบางอย่างก็อาจสิมองข้ามไป พ่อจ๋าเพิ่นเคยเว้าแล้วเด้ บนเวทีที่ไปทำการแสดงอยู่ไสน้อ มันก็โดนมาแล้วนะคะ เป็นเดือนๆแล้วล่ะ พ่อจ๋าเพิ่นก็ได้ตอบคำถาม FC หน้าเวที นกพงศกรเพิ่นก็ได้บอกว่า บ่มีมื้อนั้นอีกแล้วแม่ ขอให้เพิ่นไปเจริญก้าวหน้าข้างหน้าซะ พ่อจ๋าก็ได้บอกนะคะ แฟนคลับหลายๆท่านก็อาจสิบ่ได้เบิ่งคลิปนั้น ก็เลยบ่ได้ฮู้คำตอบพ่อจ๋านกพงศกรปานใดนะคะ แต่แอดเข้าไปในกลุ่มปิด ในไลฟ์สด เฮาก็สิเบิ่งทุกขั้นทุกตอน ทุกรายละเอียด เฮาก็สิได้เห็นคำเว้าของเพิ่น บางช่วงบางตอนของเพิ่นในช่วงสำคัญ เรื่องที่มีสาระที่นอกจากเรื่องเป็นตาฮักตาฮักกับน้องอาอายบนเวทีแล้ว แล้วก็เสียงเพลงม่วนๆ ความสนุกสนานหน้าเวทีที่พ่อจ๋าได้มอบให้แฟนคลับหน้าเวที บางครั้งก็สอดแทรกกับสาระที่ FC อยากฮู้ได้ถามด้านหน้าเวทีนะคะ แอดก็ได้ฟังมา ก็เลยมาแชร์ให้ FC แฟนคลับหลายๆท่านได้ฟังกันนะคะ ท่านที่อยากให้นางเอกเก่าหวนกลับมาได้แล้ว ณ ตอนนี้ก็มีน้องแพรวธิดา ก็บ่ได้ใช่ย่อยเลยนะคะ น้องแพรวธิดาสวยหวานน่ารัก น้องก็จะเป็นสาวหล่อ แต่ว่าด้านหน้าเวทีน้องสวยน่ารักมาก สวยหวานพร้อม อันใดที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปค่ะ เฮามาโฟกัสที่ปัจจุบัน ชมผลงานด้านหน้าเวทีของเพิ่น เก่ง น้องแพรวธิดาเก่งคือกันนะคะ แสดงสุดยอดมาก เข้ากันกับพ่อจ๋านกพงศกรที่สุดเลยจั่งซี้เลยนะคะ บ่ธรรมดา และน้องอาอายของเรา ขวัญใจหน้าฮ้านนี่ นี่เลย ยกให้สองโป่งเลยนะคะ เป็นตาฮักแจกทุกมื้อบนเวทีทำการแสดง นิดๆหน่อยๆก็เป็นความสุขแล้วของแฟนคลับ เฮาได้เห็นเฮาก็ชื่นใจ มื้อใดบ่ได้เบิ่งรู้สึกเหงา แม่นบ่พี่น้อง มีแฟนคลับหลายๆท่านบอกว่า วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดเหงาจังเลย เห็นบ่พี่น้องว่าเป็นจั่งใด พอมีกลุ่มปิดปุ๊บ รีบเลย รีบเข้าไปจองกลุ่มปิดนะคะ แล้วก็จะทักมาหลังไมค์กับแอดพร้อมว่า เข้ากลุ่มปิดหรือยังคะ หนูเข้าแล้วนะ จั่งซี้ล่ะค่ะ นี่คือความฮัก ความใส่ใจ ความอยากสนับสนุน และที่สำคัญอยากได้ความสุขตรงนั้น หลายคนก็บอกว่า พ่อจ๋าลูกจ๋าถ้าไม่ขึ้นเวทีด้วยกัน รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง แม่นอีหลี มันขาดอีหลีพี่น้อง ถึงพ่อจ๋าสิมีเหตุผลออกมาชี้แจงว่า บางโอกาสพ่อจ๋าก็ไม่ได้ขึ้นด้วย ด้วยเวลามันน้อย ก็ตัดช่วงออกไป หรือว่าด้วยเหตุจำเป็นบางประการ เรื่องส่วนตัว เรื่องหยังก็แล้วแต่ พ่อจ๋าบ่ได้ขึ้นเวทีนำน้อง แต่อันนั้นก็บ่บ่อยดอกค่ะ นานๆที แต่ ณ สถานการณ์ตรงนั้น FC แฟนคลับรู้สึกเหงาไปคือกัน พ่อจ๋าไม่ขึ้นเวทีกับลูกสาว เป็นอิหยังที่ขาด ขาดหลาย แล้วก็สังเกตลูกสาวน้องอาอาย ก็รู้สึกสิบ่เต็มที่เลยถ้าพ่อจ๋าบ่ขึ้นเวทีนำ อีหลี เคยเว้าแล้วเทื่อหนึ่งแล้วค่ะ แต่อยากเว้าอีก มื้อใดพ่อจ๋าขึ้นเวทีนำ น้องอาอายรู้สึกเต็มที่กับการร้องเพลงหลาย รู้สึกมีความสุข แฟนคลับทุกท่านสังเกตบ่ น้องอาอายจะรู้สึกมีพลังมาก ถ้าพ่อจ๋าขึ้นอยู่หน้าเวทีนำ แต่มื้อหน้าต่อไปในอนาคตเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบใด เพราะว่าบางทีก็อาจสิบ่มีพ่อจ๋าขึ้นนำ ด้วยหลายๆเหตุผล เทิงเพิ่นก็เป็นผู้นำองค์กร เป็นหัวหน้าเนาะค่ะ บางเวลาเพิ่นก็สิมีธุระในช่วงนั้น ขึ้นพร้อมน้องบ่ได้ จั่งซี้ก็สิมี แฟนคลับก็ต้องทำใจจักหน่อย แต่เพิ่นก็บ่ปล่อยให้ผิดหวังกันดอกค่ะ หลังๆนี่เพิ่นก็พยายามทำตรงนั้นให้ดีที่สุด ขึ้นคู่ลูกสาวอยู่แล้ว FC แฟนคลับก็ได้ยิ้มกันแบบมีความสุข คลิปนี้ก็มาเว้าถึงกันแบบสบายๆเนาะค่ะ เว้าถึงเรื่องราวต่างๆ หลายๆเรื่องที่แอดได้สัมผัสมา หรือว่าได้ยินได้ฟังมา พ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นก็คงสิ บางเวลาเพิ่นมีเวลาเพิ่นก็สิเข้าไปอ่านคือกันเนาะค่ะ กับคอมเมนต์ตรงนั้นตรงนี้ของเพิ่น เพิ่นก็บ่ใส่ใจดอก เพิ่นหนักแน่นพอนะคะ ณ ปัจจุบันนี้พ่อจ๋าบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ไม่ใจร้อน เมื่อก่อนนี่ยอมรับว่าใจร้อน แต่ตอนนี้พ่อจ๋ามีความหนักแน่นมั่นคง ปล่อยวางไปในบางเรื่องที่มันไม่สลักสำคัญอะไรก็ปล่อยไป อันใดที่สำคัญหลายๆ อดบ่ได้ก็ค่อยออกมาเว้านะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจช่องเจ๊เกียวสตอรี่ ขอบคุณที่ชมคลิปให้จนจบค่ะ เจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า